ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดแม่นบ่
สวัสดีค่ะมื้อนี้จะพาเอฟ
รางวัลที่หนึ่งสลับกันอยู่เบิดสุโต
ซี มาเยี่ยม แม่หนอมเด้อแม่หนอมถูกเลขจ้า
เจ้าบ่เห็นบ่ในเฟซเฮาลงไปน่ะ
ถูกเลขสามงวดแล้วว่าซั่น
จนใครมาแต่ร้านผมยังเก้าเมตรเหมือนเดิมนะ
มื้อนี้เลยจะพาเอฟ ซีมาขอตัวดี
สองงวดติดกันได้ไหมเฮาน่ะ
เทิงคุณยายบ่สำบายเนาะแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็เลยได้มาเยี่ยมจ้า อยากบ่มาหานี่หลายลักถืออยู่ผู้เดียวแล้ววะ
อันแรกอีหยังอันไปขายให้เขาแหมเขาเขาฝากไว้นำแหมจังได๋เขาไปขาย
งวดนี้ละ สิถือนำเลาคือเก่าล่ะสิปีใหม่แล้วจ้า
เจ็ดหกหนึ่งใต้ดินบ่มาซื้อ
ตัวเดียวรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านได้
งวดห้าแปดนั่น
วันนี้แล้วก็เอาไป
นะแต่สลับกันเนาะ
สลับกันเบิดสุตูเลย
บ่แม่นว่าขายดึงดึงของเจ้าของให้เขา
รางวัลที่หนึ่ง
แม่นรางวัลที่หนึ่ง
เกี่ยวเขาอยู่ เขาไปขายให้อยู่ตรงนั้น ประเภทอันลอตเตอรี่
แม่นบ่ดีดีนะ นี่เห็นบ่ มาที่มัน
ขายเสื้อผ้ามือสองเนี่ยมันยังบอกว่าที่ร้านเนี่ย
ถือเซยติ
ไลฟ์มามีแต่เรื่องไร้สาระไม่ทำได้หมด
แต่ว่าบ่งานศพมี แต่ผู้เฒ่า
อืม
มีแต่ผู้เฒ่าอยู่ในหัน
ดึง
เสร็จแล้วอันผู้เฒ่านั่นอันเขาเจ้าละจัดงานศพอันอันเมมมันแหมเสาเมมก็แตกออกสองเสา
จ้ะ
แล้วเขาเจ้าละเฮ็ดคือจังมันโยนเป็นอูจังซี่แหม
เขาก็เฮ็ดทุกปีแล้วเนาะ
โยนโยนอ้อย บาดนี้อันเพิ่นละว่า
เขาเอายัดใส่หมองเดียวกันเลยได้พอกับแม่เขา
อันหนีแน่ซั่นมันสิถึกว่าซั่นเสานั่นน่ะเสาเมมแล้วมาตุหัวเฮาสามเที่ยไอ้เฒ่า
เขาบอกตายคนละ โยชน์กระสร้างมาแต่หนองยัดใส่หมองเดียวเลย
เขาเอาใส่หมองเดียวกันเลย
มาตุหัวเฮาสามเที่ย
เขาว่ามันจังอยู่หมองเดียวกัน
อันบักน้อยๆเลยห้องแม่
เป็นลำ
น่ะมีเด็กน้อยอยู่ผู้เดียวซ้ำอีนิวนี่ล่ะ
มันเคยอยู่น้ำกันนะเขาว่า แล้วแบบเดียวกับเขาเลย
อัน
ตายนี่กัน
ไอ้ไอ้
นั่นนั่นรางวัล
สิบห้าปีเนาะ
ไอ้เขาว่า
ที่หนึ่งอยู่นำเล่าหันแล้วกำอยู่หันว่าซั่นว่าแหม
เดี๋ยวใส่น้ำกันจังไดคนตายโอ้ยนี่แหละมันยังร่วมกันมันยังเลี้ยวเที่ยเดียว
เอากำอยู่ไสนำแม่นั่นล่ะอยู่นำแม่ว่าซั่น
แต่วางกันนะ
เอาแม่คือบ่เห็นบ่มีว่าซั่นบ่
เถียงหมูเลยเฮา
เขาก็เถียงคือกันน่ะคือแก่เขา
มีจังไดแม่กำอยู่นั่นว่าซั่น บัดนี้เอาคันว่ามึงเห็นรางวัลที่หนึ่งนำแม่มึงแบผู้เฒ่าเราห้อมมาว่ารางวัลที่หนึ่งนำเฮาว่าซั่น
พอสุดท้ายก็ลง มันประโยชน์จังไง ไปซื้อไม่กับเสียเงินอีกว่าซั่น แต่เศร้าให้พระมันว่ามันหน่อยตีว่าซั่น
ห้อมมาเสร็จแล้วอัน
หมู่แล้วพระเพิ่นก็ยังเออพอกับแม่เฮาก็เป็นน้ำกัน
อันนั้นนั่นเลยแบมือให้มันเบิ่งสิ แบไป
เชื่ออีกอย่างนะแต่ก่อนผมก็ไม่รู้ว่า
ซื้อลอตเตอรี่จะเห็นบ่อันอันลอตเตอรี่เจ็ดหก
เชื่อมากๆเลย
พระเพิ่นยังสู้พ่อสู้แม่เราบ่ได้
หนึ่งน่ะก็ไปขายให้เขาสองใบรางวัลที่หนึ่งผิดเก่าตัวเดียว
ทุกวันนี้ที่ไม่ตกอับใครเพราะเราเลี้ยงดูพ่อแม่มาเราเลี้ยง
งวดก้นงวดเจ็ดอันนั้น งวดวังหันที่มันออกเจ็ด
เราดูเราดูแลดูแลแม่เรามา
ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดแม่นบ่
เออ
รางวัลที่หนึ่งสลับกัน
ตายกับมือเฮา
แล้วเขาบอกว่าถึงจะตกอับมันก็ไม่ตกเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา
อยู่เบิดสุโต เจ้าบ่เห็นบ่ในเฟซเฮาลงไปน่ะ
ผมของผมเลยนิดเดียวจนใครมาแต่ร้านผมยังเก้าเมตรเหมือนเดิมนะ
ไม่มีหนัง
สองงวดติดกันได้ไหมเฮาน่ะ
จนแบบโอ้ยเนี่ยเนาะเอาไว้นั่งเล่นเอาไว้กินเหล้ากินเบียร์
พอคิดว่าอันแม่น้อมเพิ่นเกือบถึงรางวัลที่หนึ่ง
ทุกวันนี้เต็มร้านเพราะอะไรมันก็มีขึ้นมีลง
อันอันแรกอีหยังอันไปขายให้เขาแหมเขาเขาฝากไว้นำแหมจังได๋เขาไปขายให้เขาแหมเจ็ดหกหนึ่งน่ะใต้ดินบ่มาซื้อ
พิษตัวเดียวรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านยายหนอมแล้วเพิ่น
เขาเบิ่งอยู่
แล้วบัด
เอาเงินสิบ
เมื่อน่ะ
เออแล้วบัดนี้งวดรุ่นมาอีกงวดห้าแปดนั่น
สองล้านให้เขา วันนี้แล้วก็เอาไป
นะแต่สลับกันเนาะ
สลับกันเบิดสุตูเลย
บ่แม่นว่าขายดึงดึงของเจ้าของให้เขา
รางวัลที่หนึ่ง
แม่นรางวัลที่หนึ่ง
เกี่ยวเขาอยู่ เขาไปขายให้อยู่ตรงนั้น ประเภทอันลอตเตอรี่นะ
นี่เด้อเลขแม่น้อมให้เลยจ้ะจ้ะ เอฟ ซี เด้อ สี่ห้าเจ็ด มักคักแล้วว่าซั่น เป็นแนวทางเด้อเพราะว่าแม่น้อมมันถือมาสามสี่งวดแล้วจ้ะ เอฟ ซี ตั้งแต่บ่ไปหากันเนาะ อาจสิได้โชคได้หมานนำแม่น้อมอีกงวดนี้เนาะค่ะเนาะ งวดนี้จัดไว้แล้วจ้ะแม่หนอมว่าเนาะสี่ห้าเจ็ดเพิ่นว่าว่าสิไปซื้อแปดห้าเจ็ดบ่ได้ก็เลยได้สี่ห้าเจ็ดมาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี คักบ่เท่าตัวนี้
แกน่ะทำ
ก็ว่ามันคักอยู่นั่นแหละ
เพราะว่า
แต่ไก่ดวง
มักอยู่
ตะไก่ดวงดีนะ
มันดี
ถูกแล้วมัน
ไอ้
อันนี้มัก
บ่
น้องชาย
แล้ว
มักมักถึกแล้ว
เขาน่ะขายน้ำส้มน่ะ
โชคใส่ปีใหม่เนาะเฒ่าเนาะ
เลขนี่
เออ
มันดวงดี
มักแล้ว
แล้วเลขแกเลขแกไหนไม่รู้แกมาซื้อผมถูกสาม
เจ็ดใบเด้อนี่อยู่นี่นี่
อืมเบิ่งเด้อเอฟซีเด้อแม่เฮาจะให้โชคเด้อแม่แม่น้อมเด้อนี่แม่น้อมเด้อบ่มาหากันโดนแล้ว
หมื่นสี่หมื่นตลอดแต่ไก่ได้ผมเป็นแสนตลอด
ไปเฮ็ดรีสอร์ท
เออมาหาจักเที่ย
มาหากันโดนแล้ว
มาหาเอาตัวดีให้นี่แล้วมันว่ามันสิเช่ามันสิแม่นบ่นี่
นี่แหละ แต่ว่า
เฒ่าอีก
แกมารับกินอยู่แถวบ้าน
มาหาตัวดีกันอีกแล้ว
กินแถวบ้านมันให้น้องมันขาย
ถูกคือเก่าหั่นล่ะคนเคยโศกเนาะจ้ะเนาะ
อืม
อืมดวงเขาให้
ถืออยู่ถือซุงวดอยู่นี่ก็ได้งวดละสี่ห้าพัน
ถูกซุงวดนั่นล่ะ นั่นฟังเบิ่งโลดแม่เฮาบ่มี
อืม
เนี่ยเลขไอ้กัน
ว่าบ่ถูกเนาะเฒ่าเนาะ
ถือ
ผมโทรเนี่ยแกแกให้หมดเลย
ถ้าสิเอาแปดห้าเจ็ดมันบ่มีเอาเออมันเฮาเลยได้สี่ห้าเจ็ดเฮาก็เลยทางหน้ามันงามเฮาเลย
อืม
นี่แหละคันที่บ่ได้เห็นว่าสองห้า
เอา
เด้องวดนี้ฟันธงตัวเดียวโลดแล้ววะสี่ห้า
ที่ได้เป็นล้านหนึ่งนะฝันรถหายเนาะ
โชว์รูมรถเลยแหละ
เจ็ด เข่งๆเลยจ้ะ
ที่รถน่ะ
เพราะว่าคนเล่นอยู่แล้วเนาะ
โศกให้หมานำแม่น้อมเด้อโดนๆจะมาหาเสี่ยวหาหมอเนาะค่ะเนาะ
ขอให้ฝันเถอะ ดูรถหายหาไม่เจอรถหาย
มายามใดก็บ่เคยพลาดเล่านั่น
ฝันว่ารถเอาเนี่ย
สี่ห้าเจ็ดจ้ะ
ไปแก้มันเขาก็ดันตัดเอา
ค่ะผู้ก็มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์แม่ยามีโชคกันเด้อค่ะมื้อนี้มาเยี่ยมแม่น้อม แม่น้อมถูกเลข
สามงวดเบิ้ลแล้วว่ายังไงบัก
แปดสามถูกมาตลอดล่ะตั้งแต่ตุ่มมาหาแม่น้อมว่า
ก็ยังได้เช่าบ้าน
แต่ว่างวดนี้แม่น้อมฟันธงให้แล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อ
แม่น
สิได้โชคได้มานำกัน มายามใดก็บ่เคยพลาดดอกจ้ะ
เขาเคยแนะนำเสีย
โอ้ย
นี่ล่ะโดนๆไปเอามาให้ก็ปังอยู่ติแม่พิมพ์ว่าเนาะแม่น้อมเอ้ยโชคให้หมานำเด้อเฒ่าเด้องวดนี้เอามาฝากให้ เอฟ ซี ถูกนำตัวแหน่งวดมื้อหนึ่งเพิ่นก็ได้ทั้งแปดสามทั้งสามห้าว่าซั่นทั้งล่างทั้งบนว่าซั่นงวดนี้ก็สิได้คือเก่าล่ะใส่ปีใหม่แล้ววะ